วิธีได้พบพระพุทธเจ้าองค์หน้าคือทำตามคำสอนของพระพุทธเจ้าองค์นี้ แม้ชั่วกับชั่วกันไม่เคยทำบุญไว้ในพระพุทธศาสนามาก่อนเลย แต่ขอเพียงมีวาสนาได้ใส่บาตรกับผู้ครองจีวรพุทธ แล้วเกิดศรัทธาปสาทะ เลื่อมใสในผ้าเหลือง อธิษฐานซ้ำๆขอให้ได้พบพระพุทธศาสนา ปรารถนาได้ร่วมบุญกับพระพุทธศาสนาอีกเรื่อยๆ เพียงเท่านี้ก็เป็นเหตุให้ชาติใหม่ได้เกิดใต้ร่มพุทธแล้ว แต่อาจจะยังอยู่ห่างพระพุทธเจ้าอยู่คนละแว่นแคว้นอยู่คนละประเทศ หรือเกิดหลังพระพุทธเจ้าปรินิพพาน ได้เพียงมีโอกาสพบภิกษุสาวก ฟังธรรมะเข้าใจบ้าง ในระดับของทาน ยังไม่ค่อยมีเหตุปัจจัยให้ยกระดับขึ้นไปเข้าถึงธรรมะระดับของศีล ต่อเมื่อชาติใดได้พบพระพุทธศาสนาและได้ฟังธรรมในระดับของศีล จากผู้ทรงศีลตัวจริง ผู้เป็นแรงบันดาลใจให้ปรารถนาจะถือศีลตามท่าน ตลอดจนรักษาศีลได้จริงแม้เจอเรื่องยั่วยุให้ทำผิดคิดร้าย นั่นเองจึงยกระดับธรรมขึ้นไป เกิดชาติหน้าพบพระพุทธศาสนา จะมีโอกาสเริ่มเข้าใกล้วงในมากขึ้น ได้อยู่ใกล้ครูบาอาจารย์ผู้รู้ธรรมมากขึ้น หรือกระทั่งมีสิทธิ์ได้ฟังธรรมต่อเบื้องพระพักตร์ อาจไม่ใช่แถวหน้าแต่ก็ไม่ไกลเกินได้ยิน เรื่องความจริงเกี่ยวกับเกมสังสารวัฏอันโหดร้ายตลอดจนทางออกจากเกมทุกเกมร้อนนี้ไปเสีย แม้เข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้าง ปฏิบัติแบบเหยาะแยะบ้างนิดหน่อย ก็ถือว่าได้เสบียงกรังขนาดใหญ่ติดตัว ไว้หาทางออกจากเกมร้ายบ้างแล้ว และถ้าชีวิตไหนมีโอกาสสดับธรรมขั้นเจริญสติ มีความเห็นถูกเห็นชอบไม่รอชาติหน้าจะเอาให้ได้ชาตินี้ เจอทางที่จะสดับธรรมคำสอนในแบบที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้จริง กับทั้งทำได้ผลจริง แม้เพียงระดับเบื้องต้นที่ได้เห็นความไม่เที่ยงของกายใจ กับทั้งเพียรที่จะเห็นอีกซ้ำๆด้วยการทำไว้ในใจว่า เรากำลังปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้า เพียงเท่านี้แม้ตายดับเสียก่อนที่จะเกิดสัมมาสมาธิ เมื่อเกิดใหม่ก็มีสิทธิ์ได้เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้ามีสิทธิ์ได้ฟังธรรมต่อเบื้องพระพักตร์ มีสิทธิ์บรรลุธรรมเมื่อฟังธรรมจบ หรืออย่างน้อยก็มีสิทธิ์ได้เป็นสานุศิษย์ของอริยสาวก มีช่องให้คลิกและเกิดกำลัง เกิดแรงบันดาลใจให้ภาคเพียรต่อเนื่อง กระทั่งบรรลุธรรมตามแบบฉบับมาตรฐานของนักเจริญสติ นอกเหนือจากนั้น ที่จะได้พบพระพุทธเจ้าแบบอยู่ชิดติดวงในก็ต้องติดตามพระโพธิสัตว์ผู้เที่ยงที่จะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า เกิดตายร่วมกับท่านไม่รู้กี่แสนกี่ล้านชาติ นั่นแหละจึงมีสิทธิ์ได้รับการเกื้อกูลโดยตรง เมื่อพระโพธิสัตว์ท่านนั้นตรัสรู้ และก็อย่าหวังว่าพระพุทธเจ้าจะคอยติดตามประคบประงมได้ตลอดเพราะท่านมีภารกิจมากต้องรับมือกับพระสาวกจำนวนมาก อย่างเช่น ที่แม้แต่พระราหุลซึ่งเป็นโอรสของพระพุทธโคดมก็ถูกฝากไว้ในการดูแลของพระสารีบุตร สรุปแล้วไว้ใจชาตินี้ที่ได้พบธรรมะของพระพุทธเจ้าดีกว่าฝากความไว้ใจชาติหน้าที่ไม่รู้จะพบความไม่แน่นอนท่าไหน